อ่าสวัสดีครับพบกับผมminemindเกม Terraria อีกแล้วครับวันนี้ก็จะมาลุยกันต่อผมมีแผนแล้วว่าจะลัดคิวหน่อยขอไปสู้อะไรหน่อยกับอีเวนต์หนึ่ง ที่เป็นอีเวนต์สำคัญเนี่ย ก็ไม่รู้จะไหวไหมมาดูกัน แต่ถ้าไหวก็อาจจะได้กำไรมา ในการครอบครองเดี๋ยวดูของในตัวดิเต็มตัวไปแล้ว เอาเก็บแป๊บ ดาบนี้เก็บไป werewolf ไม่นี่ยังต้องใช้ นี่เก็บด้วย อ่าต่อไปเอาไอ้พวกนี้ไปเก็บด้วย นี่ไปเก็บก่อน อืมย้ายเข้าข้างลดไปเยอะเลย นี่เก็บไว้นี่แล้วกัน นี่เด้อ เอาละ ไปก็อัญเชิญพวกหน่อย เอาว่าวันนี้เราทำอะไรเราจะไปลุยจำได้ไหมที่ว่าตอนเราไปจันเจ้งกันก่อนมีพวกที่มันชาบูชาบูอะไรอยู่อ่ะอ่า ผมว่าคิดว่า จะรัดคิวไปตู้ไอ้นั่นเลย ตอนแรกอาจจะปล่อยไว้ท้ายๆเราจะปล่อยไว้ก่อนแต่ตอนนี้ผมว่าจะเป็นต้องต้องใช้ของจากมันน่าจะ work กว่าแล้ว เอาละ มาเลยไอ้ตัวได้ตู้สักที คราวนี้เราได้เตรียมตู้แล้ว พอดีชิวๆก็เหลือเกินนะ อืมมีแม่ขวานนี่มันสบายอย่างนี้นี่เอง คิดว่าไหวนะมันไม่น่ายากเท่าไอ้นั่นหรอก เอ็ม พี เอส ออนไลน์กับดูฟิตรอนหรอกเนี่ยพวกเนี้ยถึงเวลาแล้ว ที่เราต้อง พอเลยหยุดบริชาแล้วตายแล้วล่ะ โอ้ยโอ้ยมันเล่น ต้องตบไปหมดนะถึงจะมาแล้ว นี่ ผู้นำแห่งลัทธิคาทูลูมาแล้ว เราต้องจัดการมันนะเอาละมาดูกันเราจะไหวไหม โอ้ยน้ำแข็งน้ำแข็ง มันก็ โอ้ยสายฟ้าสายฟ้า จริงอยู่นี่ โอ้ย ไปดาบนี้ดีกว่า แม่เราจิ โอ้ย ผมเตรียมตัวดีกว่านี้รู้สึกว่ารอบนี้ไม่ รีบไปหน่อย ไม่เป็นไรรอใหม่ แต่รอต้องรอให้พวกนั้นฟื้นก่อน ระหว่างนี้ทำอะไรดีอะ <laughs> ต้องรออีกแล้วเหรอ อืมงั้นไปความของจากสุริยุปราคาดีกว่าแก้เบื่อก่อน ระหว่างรอไอ้พวกนั้นมันเกิดด้วย มา ได้เลย บัตรเอ้ย มา ลุยสุริยุปราคาต่อ อืมจากรายการสู้เมื่อกี้แล้วน่าใจปีกน่าจะ work กว่านะ โอเคมืดละ เออว่าเราลืมอะไรไปเลย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง เราเลยลุยถ้ำเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาสอบฟาร์มโซฟในระหว่างค่ำคืนนี้ก่อน ลุย อีกาเตรียมพร้อมลุยนะ อย่าค่ะ โอ้ลามถึงนี่แล้วเหรอเนี่ยต้องฉีดแล้วมั้ง กระสุนพกมาไหมพกมาดี อืมดับหนึ่งน่าจะได้แล้ว ครับอ่า นี่รอดักเลยนะ โอ้ยโดน โอเคตรงนี้กลายเป็นเขตนี้ละปลอดภัยละ ตรงนี้ยัง ต้องระวังอย่าให้มันโดน jungle เนี่ยนะไอเห็ดเนี่ย ก็อย่าโดนไอเขตเห็ดด้วยนะมันล้างเห็ดเห็ดกัน คนตรงนี้พอ พ่นไปพ่นไป ตัวนี้พันกว่านั้นน่าจะพอใช้อยู่ เออไหนก็ไหนๆแล้วเป็นดุยเฮดิเปิดบิน นอนนั้นมาอีก ระหว่างนี้ก็จัดการมอนล่างฐานไปเลย ลืมเก็บของอีกเนาะกลับไปปัวมาแล้วนอนมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวเพิ่ง respawn นะ ไหนนี่แกไม่เกี่ยว เออ รีปอนไปแล้วเหรอโถ ของกับเก็บบ้านเถอะลกขัง ขายเลยก็แล้วกันนะ ของมันเยอะ
A few moments later.
อ๋อผมจะกลับมาใช้รองเท้าแล้วนะเพราะว่าเนื่องจากผมต้องการความเร็วในการเดินในการสู้บางทีอ่ะ เออไว้ใช้รองเท้าใช้นี้ดีกว่าไม่ต้องใช้ไม้กวาดหรอก ใช้ ปีกล้วนๆเนี่ยสู้ดี รอเช้ามาเลยแล้วแวะไปหาคนนั้นอีกรอบ เก็บเงินด้วย รวย เอาละแปะตรงนี้ แปะตรงนี้ โอ้ยอย่าบังอย่าบังมองไม่เห็น อืม อันนี้เตรียมยาไปด้วย ก็ทำยานั้นด้วยดีกว่า มาปรุงเลย เอ้าขาผิดโถ ยายาอย่างนี้นี่ เอาละ ขอข้าวไปยาสักครู่นะ
A few moments later.
อืม เอาละเสร็จละไป ไปดูดิไอ้พวกนั้นเกิดยัง มันกระดำบูชาไหมยัง มันกลับมาเมื่อไหร่ลุยรับหลายทีไม่นั้นแหละ กระสุนจะนี่เป็นอะไรดีกว่า ยาพร้อมอันนี้มียามาแล้ว ไอ้บินสู้อย่างนี้แหละจะปีกดีกว่าน่าจะตอนล่วงไปได้เร็วได้เผื่อจะหลบได้ง่ายๆหน่อย อืม เดี๋ยวตอนรอก็ของตอนนั้นก่อนแล้วก็ใช้กันกันนะ มา ผมว่าจะมาแล้วนะ อ่ามาแล้ว พอดี สบายไหม บูชาเพลินเลยนะมึง ออกไปได้ละ ผมไม่ต้อนรับมึง เรียกพวกเรียกหัวหน้ามันมาดิแกตัวปัญหาหลายเรื่องแล้ว มากด D กด B ฮิวกดใช้ยาทั้งหมดละ มามามาเป็นร้อยมาเออหน่อยแล้ว โอ้ยเรามีระทึกขึ้นหน่อย อุ้ยโถยผิดตัว มังกรมาแน่อะไรงานนี้ อันนี้มาแล้ว โดนผิดตัวระวังหน่อย จริงอยู่นี่ อืม ยังไม่ไหวฮะ เปลี่ยนแผนดีกว่า เอาเงินคืนก่อนแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนแผนเลยละ เราต้องตัดจังหวะให้ดีกว่านี้หน่อย เราไปตายไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้ เงินหล่นตรงนี้นะ มาเงินขึ้นมา โอเคได้เงินละกลับบ้าน เฮ้ยรู้สึกว่าเรายังไม่ได้หรือว่าเราจะเปลี่ยนกลับไปใช้ก่อนเอาโล่ดีว่าจะได้รู้ยัง damage ดีดี แต่เราก็เราก็หนีไปพึ่งเกาะโล่อีกแล้วเหรอ อ๋อใช่เรายังทำมันค้างเลย ไป อ่าโซฟไฟกัน ไอ้โซฟไนท์ เอามาเอาเอามาเลยมัน มา ล่ามอนกันอีกรอบ ในเมื่อตัวนั้นยังไม่ไหวเอาตัวเดี๋ยวเราวอตัวนี้แทนแล้วจบคลิปดีกว่า คือมีคนแนะนำมาว่าคลิปผมบางทีมันยาวเกินผมเลยพยายามจะทำให้มันสั้นๆลงมาหน่อย ถ้าไม่ชอบก็ขอโทษด้วยนะ มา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 อ่าจบในมาแล้ว มิกฮะ มิก้าตัวนี้มิตัวอะไรวะ แต่ก่อนอื่นนะพวกเองเอาเอานี้มาให้คุณนะ หิวเลือดหน่อย มา จับจับให้มาด้วยนะ อืม รอบในมีสี่อันขออีกขออีก สองอันก็พอละ อ่าได้แล้วอันท้ายอันท้ายอยู่ไหน ยังไม่ดรอป อ่ามอนมาดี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  โอเค drop แล้ว ได้ของต้องการแล้ว แล้วก็ เอ่อแร่เหล็กเหล็กเหล็ก สิบเอ็ดอันพออยู่ แล้วก็ อันนี้ อ่าโอเคได้ละ โอเค ต่อไปก็โจมไหนเรามีแล้วก็ไปคราฟกันเลย เป็นเดียเชิญเดทรอยเยอร์เอาละได้ที่เชิญบอสสามอันมาแล้วเราทำอะไรรู้ไหม เราก็จะทำแบบ ไม่ใช่อันนี้ อันแบบนี้ อันนี้มาด้วย เอาไปคราฟรวมไปเลย ได้ไหม อ้าว ไม่ได้เหรอ ตอนนี้โลกนี้ไม่ได้วะโอ้ เก็บของเขาพังก่อน แสดงว่าเราต้องไปสร้างในโลกแยกอีกอันหนึ่งงั้นช่วยไม่ได้เปลี่ยนแผนละเป็นการสู้บอสสามตัวพร้อมกันเพื่อปลดไอทีเมนต์แล้วกันนะคราวนี้ รอมืดหน่อย นะรอมืดสักครู่ โอเคมืดแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราเตรียมเราเตรียมลุยเลย ตอนอื่นใช้หลักสูตรเดิมของเราก่อน วางไอ้นี้ นี้ แล้วก็วางเมฆฝนอยู่ไหน อยู่นี่ เมฆฝนตรงนี้ โดนปุ่มโอเค ตรงนี้ กินยาทั้งหมดพร้อม หลังจากนั้นก็มา หมายหมดเลย หมายหมดทีเดียวสามตัวเลย มันเลย นี่ดีกว่าฮะ มาลุ แต่สู้บอสสามตัวเลยทีในทีเดียวนี่แหละ สู้มันสู้มันสู้มันเนิร์ดตายเออโทษทีแล้วกัน แต่เล่นลูกแกมาพร้อมกันแล้ว กระหน่ำยิงกันมันเลยนะพวกนี้ ขอตั้งใจเล่นหน่อยนะ ไม่อยากแพ้ นี่ครับลูกเข้าเฟสสองแล้วไอ้ลูกตาข้างยูลิเตอร์เนี่ย ยิงยังเลยนะ อยู่กันดีใช่ไหมแต่แต่ละคน โปรยไปโปรยไป แล้วก็ให้ลูกน้องเราตอดไปด้วยระหว่างนั้น หัวใจ มันกระเดียงมาตะกี้ฮะยิงรัวแล้วนะ หูเลื่อนมา ต้องเก็บ ตัวหนึ่งเลยแล้ว รถ อ่ะโอเคแตกไปดวงเนื้อใช่ไหม เดี๋ยวลูกตามแตกไปดวงเนื้อ ก็ เฮ้ยวิ่ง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 สู้สู้เออ โอเค อ้าว อ๋อเดี๋ยวทอยเยอะตายแล้วโอเค นี่ก็เหลือแค่แกละ เหลือแค่พวกแกสองตัวแล้ว โอเคไอ้นั่นล่างสองแล้วสวยนี่ โอ้ยพ่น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 มันโดนโดนมันพ่นใส่มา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  หนึ่งตัว ตายซะ หนึ่งตัวสองตัวเรียบร้อยเกลี้ยง อ่านี่ drop อยู่นี้ นี่ drop อยู่นี้ นี่ drop อยู่นี้ Mission complete เราทำ quest สำเร็จแล้ว งั้นวันนี้เอาพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ ไว้คราวเดี๋ยวคราวหน้าเราหาทางลุยกับบอสนั้นต่ออีกไว้เดี๋ยวเราคิดแล้วว่าจะสู้มันยังไง หาทางสู้ไงให้ชนะ ว่าจะชอบกันนะ แล้วเจอกัน See you.